เอาไหม เอ ดับเบิลยู อ่ะลุงโอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยตรงลุงตรงลุงนี่ตรงลุงนี่
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ใส่ชุดฉลามเชื่อเอ้ย
ใจเย็นลุงลุงแอบไว้ก่อน
ไปยุไปยุ
ตรงลุงตรงลุง
นั่งด้วยนั่ง
ชุดฉลามนี่ชุดฉลามชุดฉลาม
นี่ไปเล่น
เจ็บแล้วเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้ว
ตื่นตัวเข้าไว้
เอามานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ที่รั้วที่รั้ว นั่นนั่นน่ะที่เป้าหมายเลยเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้ว
ตาเป็น
เขาหลังที่เขาหลังที่
จานเลยจาน
สวยตาย
ไว้ล้มยังล้มยัง แทนที่จะเอาเวลาไปย่อยเหรียญเอาเวลาไปแก้บั๊กก่อนดีกว่าไหม
เออ งงอ่ะบางที freefire ผมก็งงเหมือนกันนะคิดอะไรอยู่อ่ะ
เอาเวลาไปแก้บั๊กดีกว่าไหม แตกแล้วแตกแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าสอนแต่ก็โอเคอ่ะ
แตกเฮ้ยเฮ้ย
มันมีเยอะมีเยอะ เฮ้ยมันมีเยอะมันมันมีตัวล็อกผมอยู่มีตัวยิงไกล ตัวทีตัวที
ดาวดาวดาว
ข้างหน้าลุงข้างหน้าลุงข้างหน้าลุง
มันมีตัว
สองตัวเลยสองตัวเลย
โอ้โหมันมีตัวยิงไกลอยู่
อุ้ย อุ้ย
ทำไมมันเล่นแปลกๆวะ
เชี่ยสองทิศสามทิศเลยนี่หว่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โดน
เต็ม
โอ้
ล้อม
เลยเต็มเลย
โห
วิ่งขึ้นเขาก่อนวิ่งขึ้นเขาก่อน
โดนล้อมแล้วโดนล้อมแล้ว
ชิงเบอร์สี่ขึ้นแล้ว
หัวสี่ลุงหนีไม่ได้แล้ว
ตรงนี้ก่อน
หนีไม่ได้แล้ว
มาแล้วช้ามันช้าลุงเนาะ
มันเจ็บหนักไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เอ๊ะทำไมกดตั้งค่าไม่ได้วะ
ทางซ้ายก็มีนะลุง
โอ้โห รอบทิศเลยเฮ้ยเอ้ยมันหนีไม่ได้
ว้ายตัวเพื่อนก็มีอีกโอ้โหโคตรเยอะ
เยอะจัง
โอ้โห เย็น
โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูรอดจากตรงนี้ได้ยังไง <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนแล้วสโก้
ลองสคิดมากเลยเฮ้ย
โอ้ยกั้นหายใจกั้นหายใจ กั้นหายใจวิ่งมีหกเหรียญ มีหกร้อย
ลองสคิดเยอะนะ
คิดว่าตั้งตายตั้งแต่ทีแรกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องหนูสวัสดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวผมไปชุบก่อน ชุบคนหนึ่งนะ
ชุบชุบ ชุบเอาตัวจูนมาชุบเอาตัวจูนมาสองคนนั้นอะใครก็ได้
เบอร์ ไหนอะเบอร์สองเบอร์สองเบอร์ไหนอะเบอร์โตจูนอะเบอร์ไหนอะ
ลุงอายุสามสิบเก้าครับเอาตัวจูนอยู่ไหม
เบอร์โตจูนเบอร์ไหน เบอร์ไหนครับ
อ่าชื่อผมมาทำไมอ่ะ
โยโยโย
แต่ชื่อผมเหรอเบอร์สองเบอร์สอง
สองเบอร์สอง
อยากเล่นด้วยค่ะมาดูครั้งแรกสวัสดีครับลุงเป็นคนปฏิปจีนนะแต่ว่ามาอยู่ปทุมนะครับ
ของของของฉัน ลงไหนได้
ลงลงเดินเขาอะครับไปไปทางไอ้เนี่ย
มารอดักวงแล้วแหละเชื่อลุงเหอะ มารอดักวงแล้วแหละมาใหม่ครับสวัสดีครับ
คือมันรอดได้ไงอะ
ต้อนรับทุกคนด้วยนะครับหนูๆยินดีต้อนรับครับ
เอาเจ้าจูนั่นแหละ
ดาวแล้วดาวแล้ว
โอเค
ลุงเอกดาว
สเต็ปเติมสเต็ปสเต็ปเดิมโดเรมอนนั่นแหละ
หนูไม่มี
มาเล่นหลังหิน โหวงแรงด้วยวงแรงด้วยวงแรงด้วยบอกบอกตรง มันดักแล้วล่ะมันดัก
เอามาเลยเอามาเลย
เอามันเลยเอามันเลย ลุงพูดเพราะจังขอบคุณครับ
มันอยู่ในบ้านมันมันมัน
ถือว่ามีประโยชน์ไหมลุงก็คิดว่ามันมีประโยชน์แหละครับ
อันนี้แล้ว
ถ้าไม่มีประโยชน์เขาคงเลิกใช้ไปแล้วแหละเชื่อลุง เอกเอกมีระเบิดปะล่ะจัดดิ
เพื่อนมันมาเพื่อนมัน
จัดคนละฝั่ง โอ้ยเยอะเยอะ
โอ้ยสองสามตัว มันเพิ่งมามันเพิ่งลงมา ไปแล้วตัวหนึ่งแล้วตัวจูน
สวย
เรียบร้อย
ตายเลยตายเลยมันไม่มีแล้วมันมีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
บนเนิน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 
ตายเลย
บน
โอ้เต็มหัวหัวโยกไปดิ หัวโยกไปดิ
สวย
หัวโยกไปดิ
สวย
เฮ้ยเค
อุ้ย ลงนะ เวอร์เวอร์เวอร์
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวเดี๋ยวมารับรางวัลกับลุงที่มาดูเดเรมอนที่บ้านลุงเปล่าทุกจูน
อะไรลุง
<laughs> มาดูเดเรมอนที่บ้านลุงเปล่า
วิ
ชวนดูเลย
<laughs> เฮ้ยระวัง สวยสวย
อ่ะ
พรุ่งนี้ตอนเช้าได้ได้ได้ครับพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยได้เลย
โคตรเวอร์
ให้ให้ลุงทำคลิปให้ลุงทำคลิปไปป่ะ
ดังเลยเนี่ย
จังหวะเนี้ย
ลุงโอ๊ต stream ไหน
ดังเลยดังเลยเนี่ยดังเลยดังเลย
ครับสมัย